พี่ครับพอดีมีคำถามค่ะ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ metamask สร้างกระเป๋าใหม่ ในคอมเรียบร้อย ย้ายเหรียญทุกอย่างเข้ามาแล้ว แต่ทีนี้ปัญหาคือเราหาวิธี Import กระเป๋าแบบฮาร์ดแวร์เข้ามาดูในโทรศัพท์เราไม่ได้ แง เรากด sync กับ mobile ทางแอป ก็บอกว่าตอนนี้ทำไม่ได้ชั่วคราวนะครับ คือคนนี้พยายามที่จะ sync กับ mobile นะครับ มันมี option หนึ่งบน metamask ที่เป็น option sync with mobile นะครับ ซึ่งถ้า sync with mobile เนี่ย ปกติมันจะสามารถ sync ได้กับตัว metamask ที่ไม่ได้ผูกกับ hardwarewallet เนาะ มันจะสามารถ import ตัว private key มาออกมาได้ แต่พอผูกกับ hardwarewallet ปั๊บ เราไม่สามารถที่จะ sync with mobile ได้นะครับ อันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะว่าในฟีเจอร์ฟังก์ชันปัจจุบันของ metamask ยังไม่รองรับที่จะเชื่อมต่อกับ hardwarewallet อันนี้ต้องรอให้เขาแก้ก่อนเนาะ